ที่สุดแห่งคีมจากค่าย Knipex รุ่นโมเดล 002001 V15 ราคาเพียง 5,215 บาท ชุดนี้จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันมาพร้อมถาดโฟมที่จัดเก็บที่เป็นระเบียบมากขึ้น ตัวที่1นะครับจะเป็นคีมคอม้า ซึ่งตัวนี้จะเป็นรหัส 8701250 ตัวนี้จะมีฟังก์ชันในการจับชิ้นงานได้กว้างมากครับ สูงสุดที่ 2 นิ้วด้วยกัน ส่วนตัวสเกลจะละเอียดมากๆในการปรับสเกลนะครับ ง่ายขึ้นต่อการจับชิ้นงาน ส่วนตัวฟันของเขาค่าของความแข็งของเขาอยู่ที่ 61 HRC ส่วนตัวที่ 2 จะเป็นคีมปากแกลบเป็นรหัส 2612200 ซึ่งคีมรุ่นนี้จะมีฟังก์ชันในการตัดตรงปลายจะเป็นในรูปแบบกัดลายเวลาเราจับชิ้นงานจะช่วยในเรื่องของการจับชิ้นงานได้แน่นหนาขึ้น ถัดมาอีกหนึ่งรุ่นจะเป็นในส่วนงานคีมรวม สามารถตัดชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นสายไฟงานลวดในส่วนตรงปลายจะเป็นในรูปแบบกัดลายจับชิ้นงานหรือว่าดึงชิ้นงานต่างๆได้ดี ถัดมาอีกหนึ่งรุ่นจะเป็นในส่วนของงานคีมตัดรุ่นนี้ถือว่าว้าวมากในการตัดครับ ก็คือสามารถตัดพวกเกี่ยวกับพวกงานลวดสปริงได้ที่มีความหนาไม่เกิน 2.2 มิลสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ Gear Garage และช่องทางออนไลน์